สวัสดีค่ะ วันนี้อิมมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญทำน้ำมนต์หลวงปู่ศรีมหาวีโร ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะคะสำหรับพระในคลิปนี้นะคะจัดสร้างโดยเว็บพลังจิตนะคะ ขนาดพระนะคะจะเป็นไซส์ของพิมพ์เม็ดแตงค่ะ ในคลิปนะคะทุกท่านก็จะเห็นว่านะคะองค์พระจะมีพิมพ์สมเด็จองค์ปฐมหนึ่งองค์นอกนั้นก็จะเป็นพิมพ์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันทำน้ำมนต์ค่ะ ในคลิปนี้จะมีอยู่ห้าองค์นะคะ อิ่มก็จะส่องให้ดูคร่าวๆนะคะในส่วนของที่ใครสนใจก็อิ่มจะส่งรูปให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ทักไลน์นะคะ นะคะอิ่มจะให้ดูคร่าวๆว่าด้านหลังก็จะเป็นนะคะ เป็นยันทำน้ำมนต์นะคะก็คือไปทำน้ำมนต์เองได้นะคะ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์สมเด็จองค์ปฐมนะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงน้อยกว่าเหรียญสิบบาทไปพอสมควรค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปอิ่มมีรายละเอียดราคาต่อองค์และราคาเหมานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ